ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะปลูกบ้านนะครับของเราถมโคกเอาไว้แล้วนะครับแล้วมีบ่อเล็กๆนะครับอยู่ด้านหลังนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราติดถนนนี่เลยนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับเพิ่งจะทำไม่นานนะครับ นะครับปลูกบ้านนะครับแปลงเล็กๆนะครับสำหรับครอบครัวไม่ใหญ่นะครับเหมาะเลยนะครับ ไฟฟ้านะครับแล้วก็อยู่นี่นะครับ นี่นะครับไฟฟ้านะครับเราสามารถต่อนะครับแล้วโยงมาหาที่ดินของเราได้เลยนะครับ น้ำประปานะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณหกกิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อกับข้าวนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับ ครับที่ตลาดนัดวัดสโมสรนะครับก็อยู่ที่ประมาณหกกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับไป ติดต่อเรื่องราชการนะครับก็อยู่ที่สิบสองกิโลนะครับครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดกิโลนะครับนะครับของเราถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ครับอ่ะไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่ครับแนวเขตเรานะครับ จากตัวนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตของเรานะครับเนี่ยเรามองไปนี่เราจะเห็นเสาเขตเราอยู่นะครับ ครับหน้ากว้างนะครับที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับ เราตรงไปจนถึงด้านหลังนะครับที่เป็นทิวนาข้าวนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดเมตรนะครับ ครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่ เก้าแสนนะครับ กับที่ดินถมแล้วนะครับนะครับปลูกบ้านได้เลยนะครับถมมาก็เป็นปีแล้วนะครับ นะครับสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับงบไม่มากนะครับมองหาที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกบ้านนะครับอยากมีที่แปลงไม่ใหญ่มากนะครับนะครับ เหมาะเลยนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ ครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ อ่ะนี่นะครับแนวเขตเราตัวนี้ นี่ครับด้านนี้ก็ตรงๆไปได้เลยนะครับ นี่ครับของเราด้านหลังนะครับเราจะได้บรรยากาศวิวทุ่งนานะครับวิวธรรมชาตินะครับ นะครับด้านหลังนะครับของเราจะมีบ่อเล็กๆอยู่ลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยเรา เคลียร์พวกหญ้าพวกอะไรออกนะครับเนี่ยเลี้ยงปลาปลูกบัวปลูกอะไรได้นะครับ ครับ เนื้อที่บ่อก็อยู่ราวประมาณ ห้าสิบตารางวานะครับนะครับแล้วก็บ่อไม่ไม่ลึกนะนี่ครับ หรือว่าเราจะถมเพิ่มก็ได้นะครับในวันข้างหน้านะครับเนี่ยครับเผื่อเราอยากจะได้พื้นที่เพิ่มนะครับเนี่ยเราก็ถมไปอีกนะครับนะครับส่วนที่เป็นบ่อนะครับ ครับที่จริงเนี่ยคือไม่ได้เป็นบ่อนะครับเจ้าของซื้อดินนะครับมาถมล้อมดินเดิมเอาไว้นะครับเขาเรียกว่าดินเดิมๆเลยนะครับเนี่ยมาถมเอาไว้แล้วก็อาจจะ ปรับขูดขึ้นมาแต่งให้เป็นบ่อหน่อยนะครับ นะครับบ่อไม่ได้ลึกนะครับเป็นพื้นเดิมนะครับ เนี่ยแต่เพียงแค่จะขูดดินขึ้นมาบางส่วนนะครับ นะครับเอามาตกแต่ง ในรูปที่หนึ่งของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่เนี่ยตรงนี้นะครับ นี่แดงๆนี่เลยนี่แดงๆนี่คือ หลักหมุดเราจะอยู่ด้านด้านล่างนี้นะนี่ครับ นี่ครับเป็นเหลี่ยมสวยนะครับ ตรงขึ้นไปหาถนนนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดเมตรนะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนคอนกรีตนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อยากจะเลี้ยงปลานะครับเราก็เลี้ยงได้นะครับหรือว่าเราอยากจะได้ที่เพิ่มแล้วก็ถมไปหน่อยนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับเป็นบรรยากาศวิวนานะครับ พอดีพระอาทิตย์จะ ตกแล้วนะครับผมก็เลยต้องทำเวลาหน่อยนะครับนี่นะครับนี่คือ เสาเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับพื้นที่ปลูกบ้านเยอะนะครับ เนี่ยนะครับเราถม เท่าๆกับถนนเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะปลูกบ้านสวนนะครับเอาไว้พักผ่อนนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาพักผ่อนที่บ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับของเราเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่ เก้าแสนนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ